มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ บนโซฮูก็คึกคักทุกวันค่ะ มาดูคอลัมน์ข่าวของทางเจ้ารู้สึกกันบ้างนะคะ หลังจากที่มีข่าวมาว่าจะได้ร่วมงานคอนเสิร์ตกับคุณดีแลนหวังหวังเฮอร์ตี้นั้นนะคะ ก็มีโอ้ความเคลื่อนไหวมากมายเลยนะคะ โดยที่มีการลงข่าวเนาะของทางบล็อกเกอร์ทั้งหลายเนี่ยไปในทางเดียวกันก็คือ เขาบอกว่าการร่วมงานกันของดีแลนหวังกับเจ้าลู่ซือทำเอาแฟนคลับนะของอีซูซินโกรธนะคะ เพราะว่าเขามีแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะตี้ซินเนาะตี้ซิน attraction อ่าเป็นแบบกลุ่มของคู่จิ้นนะคะที่เป็นดีแลนหวังกับคุณอีซูซินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โกรธถึงขั้นแบบมีการเลิก follow เลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อความข่าวกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วบล็อกเกอร์หลายท่านไม่ว่าจะเป็น Deep Space Sex นะคะ แล้วก็มีทางด้านของเดี๋ยวนะเหนือหรือใต้นะคะ มีหลายๆ Account เลยค่ะ ก็เขียนไปในทางเดียวกันนะคะ ก็คือบอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดเนาะมกราคม แล้วก็วันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คือดีแลนหวังก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีเจ้ารู้สื่อจะมาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตที่มาเก๊าของเขาด้วยค่ะ สิ่งที่ควรจะเป็นการร่วมมือทางธุรกิจตามปกติ กลับไปจุดชนวนที่ละเอียดอ่อนที่สุดในวงการบันเทิงจีนโดยไม่คาดคิดขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือกลุ่มแฟนคลับที่ยึดมั่นอยู่ในจินตนาการนะคะตี้ซิน Attraction ค่ะ มานานได้ล่มสลายลงในทันที ก่อให้เกิดนะคะ คลื่นการเลิกติดตามค่ะซึ่งเกิดขึ้นเป็นแบบครั้งใหญ่เลยนะคะ โดยแฟนคลับเดี่ยว แล้วก็แฟนคลับคู่จิ้นก็ปะทะกันอย่างเป็นทางการบนโลกออนไลน์ค่ะ ตัวจุดชนวนเขาบอกว่าคือเจ้าลู่ซือ โอ้โห นี่ก็ อันนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับเจ้าลู่ซือเลยเนาะเพื่อนๆ อ่ะ เขาบอกว่าตัวจุดชนวนคือเจ้าลู่ซือ เนื่องจากเธอและอีซูซินมักถูกมองว่าเป็นคู่แข่งกันในสายตาของสาธารณชนนะคะ แฟนคลับคู่จิ้น จึงมองว่านี่เป็นการทรยศค่ะ ต่อเรื่องราวทางอารมณ์ความรักของตี้ซินนะคะ อย่างสิ้นเชิง โดยหวังเฮอตี้ ในหัวข้อสนทนาหลักนั้นแฟนคลับรุ่นเก่านะรุ่นเก่าคนหนึ่งที่เช็คอินติดต่อกันมาแบบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วันเนี่ย ประกาศด้วยน้ำตาว่าเธอนั้นจะสนใจแต่อีซูซินเท่านั้น แล้วก็จะลาออกจากกลุ่มแฟนคลับคู่จิ้นอย่างถาวรค่ะโดยระบุว่าเธอนั้นโกรธจนตัวสั่นเลย ทันทีทันใดนั้น แฮชแท็ก นะคะ ตี้ซิน กาวิตี้ บี อี นะคะ Bad Ending อ่ะ บี อี นั่นน่ะ ก็มียอดเข้าชมพุ่งสูงขึ้นค่ะ แฟนๆหลายคนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นสีดำนะคะ แล้วก็เลิกติดตาม แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นแฟนคลับคู่จิ้นเดี่ยวๆแทน ทำให้ภาพลักษณ์อันแสนหวานที่เคยมีนั้น ก็พังทลายลงไปนะคะยิ่งไปกว่านั้นค่ะ การเข้ายึดครองอย่างโจ่งแจ้งนะคะ โดยแฟนคลับคู่จิ้นเดี่ยวนะคะ ของอีซูซินก็ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกนะคะ ในข่าวบอกว่าก็มีการประกาศต่อสาธารณะว่ากลุ่มอี้จะยินดีต้อนรับแฟนคลับคู่จิ้นเดี่ยวๆเสมอ ซึ่งก็ถูกเยาะเย้ยว่าเป็นครั้งแรกในวงการบันเทิงจีน ที่แฟนคลับคู่จิ้นเดี่ยวๆนะคะเข้ามาฉวยโอกาสจากกลุ่มแฟนคลับคู่จิ้นอย่างแข็งขันเลย แม้ว่าตัวของอี้ซูซินเองจะยังคงเงียบ แต่ว่าท่าทีที่กระตือรือร้นของแฟนคลับของเธอ ถูกตั้งคำถามโดยฝั่งของดีแลนหวังว่าเป็นการฉวยโอกาสเพื่อชำระล้างภาพลักษณ์ของศิลปินของเขาอะนะคะ พยายามที่จะกำจัดกลุ่มแฟนคลับคู่จิ้น แล้วก็เสริมสร้างฐานแฟนคลับคู่จิ้นเดี่ยวของตนเองค่ะ แฟนคลับของดีแลนหวังโต้กลับอย่างรุนแรงโดยเน้นย้ำว่าศิลปินก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกแขกรับเชิญได้อย่างอิสระ แล้วก็กล่าวหาแฟนคลับคู่จิ้นว่ามีอคติต่ออี้ซูซินโดยเนื้อแท้ โดยกล่าวว่าพวกเขานั้นต้องการถอนตัว แต่ต้องการข้ออ้างเท่านั้นแหละ แม้ว่าสตูดิโอของเขาจะชี้แจงว่าการร่วมงานเป็นข้อตกลงปกติ แล้วก็ปฏิเสธการแทงข้างหลังใดๆค่ะ แต่ก็ยากที่จะระงับความโกรธได้นะคะเบื้องหลังของความแตกแยกนี้คือความเปราะบางที่ร้ายแรงของวัฒนธรรมคู่จิ้น เมื่อศิลปินกลับคืนสู่ความเป็นจริงของตรรกะทางการค้าเนี่ย โลกแห่งความหวานที่ซ่อนเร้นที่สร้างขึ้นโดยแฟนคลับก็จะเปราะบางอย่างเหลือเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตำนานซังหลางหรือว่าของรักของข้ามันก็กลายเป็นอดีตไปแล้วนะคะ และทั้งสองก็ไม่ได้ติดต่อกันมาสามปีแล้ว ความผูกพันที่ว่านั้นจึงเหลืออยู่เพียงในจินตนาการเท่านั้นค่ะ ตอนนี้รายชื่อแขกที่ปรากฏตัวเผยให้เห็นช่องว่าง อันกว้างใหญ่ระหว่างจินตนาการแล้วก็ความเป็นจริงอย่างน่าขันนะคะ มีชาวเน็ตบางส่วนก็วิพากษ์วิจารณ์การจากไปของแฟนคลับบางกลุ่มโดยตรงว่าไร้เดียงสาทางอารมณ์ ทำตัวเหมือนเด็กอนุบาลค่ะ ขณะที่ข้อกล่าวหาเรื่องสองมาตรฐานก็มีอยู่มากมาย แฟนคลับของวีซูซินเคยมีข้อพิพาทนะคะ เรื่องการชำระล้างมาก่อน ในขณะที่การร่วมงานกันกับศิลปินหญิงคนอื่นๆของดีแลนหวังไม่เคยถูกคว่ำบาตรค่ะ แสดงให้เห็นว่าพายุลูกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความเจ็บปวดเท่านั้น แต่ว่าเป็นภาพสะท้อนของการกระจายอำนาจภายในกลุ่มแฟนคลับด้วย ในขณะนี้ศิลปินทั้งสองยังคงเงียบ แต่ว่าการถกเถียงในที่สาธารณะก็ได้บานปลายนะคะ ไปจนถึงขอบเขตทางจริยธรรมของศิลปินควรรับผิดชอบต่อคู่ พระนางในจอของตนเองหรือไม่แล้วค่ะ รายชื่อแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตได้กลายเป็นฉากแห่งการล่มสลายของระบบความเชื่อมั่นภายในวงการบันเทิงจีน แรงดึงดูดระหว่างตี้ซินอาจไม่เคยมีอยู่จริง แต่การสิ้นสุดของมันเป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เขียนเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะ เขาบอกว่าใต้หรือเหนือเนาะ ไอ ดี นี้ เขาบอกว่าผู้สื่อข่าวค่ะ ชื่อว่าเทียนเว่ยเว่ยนะคะ ก็รายงานว่านักแสดงชาวจีนแผ่นดินใหญ่หวังเฮอตี้ โด่งดังอย่างรวดเร็วในฐานะพระเอก จากการแสดงละครนะคะ จากเรื่องของรักของข้า แล้วก็ต้าเฟิงคนเคราะห์มงยามนะคะ นอกจากงานแสดงแล้วเขายังก้าวเข้าสู่วงการเพลงอีกด้วย เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบหก เขาประกาศว่าจะเชิญจ้าวลู่ซือมาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของเขาค่ะ ซึ่งการร่วมงานครั้งนี้ได้รับการยกย่องว่าการที่ผู้ชายหล่อที่สุดในวงการบันเทิงจีนทำลายกำแพงที่สี่ค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยการกระทำนี้ได้จุดประกายปฏิกิริยาอย่างรุนแรงจากแฟนคลับของคู่จิ้นดึงดูดใจนะคะ ตี้ซินนั่นเอง ตี้ตี้ซินนะคะ แล้วก็ละครเรื่องของรักของข้าโดยแฟนคลับจำนวนมาก ประกาศเลิกติดตามเขาแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะดีแลนหวังนะคะ นักแสดงชื่อดังที่แฟนๆเรียกขานกันอย่างเอ็นดูว่าคู่รักสุดฮอตนะคะ ตี้ซิน ก็จากการร่วมงานของนางเอกของคือร่วมงานกันมานานแล้วจากของรักของข้าก็ยังคงมีแฟนคลับจำนวนมากนะคะ อย่างไรก็ตามการประกาศของดีแลนหวังเมื่อวันที่เจ็ดนี้นะคะ ว่าเขาเชิญจ้าวลู่ซือเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของเขาทำให้แฟนคลับของคู่จิ้นนี้ไม่พอใจอย่างมากค่ะ ที่จริงแล้วจ้าวลู่ซือและอี้ซูซินต่างก็เป็นนักแสดงที่เกิดในรุ่น เก้าสิบห้า เอส นะคะ ก่อนหน้านี้ข่าวลือเรื่องความไม่ลงรอยกัน ระหว่างทั้งสองคนทำให้เกิดเป็นข้อพิพาทระหว่างแฟนคลับของพวกเขาค่ะ โดยมีหลายคนต่อต้านอย่างรุนแรง ก็ตอนนี้การร่วมงานกันระหว่างดีแลนหวังและจ้าวลู่ซือได้ไปกระทบกระเทือน ความรู้สึกของแฟนคลับอี้ซูซินอย่างไม่ต้องสงสัยนะคะ ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงค่ะ ข่าวนี้ก็ทำให้แฟนคลับของดีแลนหวังแล้วก็วีซูซินจำนวนมากเริ่มตีตัวออกห่างอย่างรวดเร็ว แฟนๆจำนวนมากเริ่มลบเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทั้งคู่ก็คือคู่ตี้ซินน่ะนะคะ แล้วก็แม้แต่แฟนคลับของคนดังบางคน ก็ประกาศว่าจะหยุดอัปเดตเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับดีแลนหวังและวีซูซินค่ะ แฟนคนหนึ่งกล่าวว่าละครเรื่องโปรดอย่างเช่นของรักของข้าเนี่ยกลายเป็นของที่ระลึกที่เจ็บปวดที่สุดของพวกเขาไปแล้วนะคะ อีกคนหนึ่งก็คร่ำครวญว่าความรู้สึกที่แท้จริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในพริบตาค่ะ นี่เป็นเหมือนการถูกตบหน้าอย่างแรงนะคะ แฟนๆบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ดีแลนหวังยังโกรธเคืองว่าทรยศแล้วก็น่ารังเกียจค่ะ ในขณะที่บางคนแสดงความเข้าใจโดยเชื่อว่าศิลปินทุกคนก็มีอิสระในการเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนๆก็ควรจะเคารพการตัดสินใจด้วยสิ่งที่น่ากล่าวถึงนะคะว่าทั้งดีแลนหวังและจ้าวลู่ซือนั้น ทั้งคู่มาจากมณฑลเสฉวนค่ะ ด้วยบุคลิกที่เท่แล้วก็หน้าตาดี พวกเขามักถูกแฟนๆเรียกเล่นๆว่าคู่หู แห่งเสฉวนฉงชิ่งนะคะ <laughs> คู่หูเอค่ะแห่งเสฉวนฉงชิ่ง ก็เรียกได้ว่าทั้งสองเคยร่วมงานกันในโฆษณาเครื่องดื่ม แล้วก็ถูกขนานนามว่าคู่หูเพื่อนร่วมงานในวงการบันเทิงส่วนในรายการวาไรตี้นะคะ ก็สนิทสนมกันซึ่งบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกันมากนอกจอค่ะ มีการคาดเดาต่างๆนานาเกี่ยวกับเหตุผลนะคะ ที่ ดีแลนหวังเชิญจ้าวลู่ซือ บางคนก็เชื่อว่าเป็นการพยายามของดีแลนหวังที่จะตีตัวออกห่างจากวี่ซูซิน ในขณะที่บางคนเสนอว่านะคะหวังเฮอตี้และจ้าวลู่ซืออาจวางแผนที่จะร่วมงานกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์ใหม่ๆในอนาคตอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จบเนื้อความข่าวนะคะก็จริงๆแล้วเออพวกเราก็มาคุยกันหน่อยเนาะ โอ้ยอะไรจะเซนซิทีฟขนาดนั้นก็พยายามจะบอกทุกคนว่าจิ้นกันแค่ในละครสิเออจะแบบว่าต้องเอามาใช้ในชีวิตจริงทำไมนะคะ แล้วก็มองดูก็รู้มันก็เป็นเรื่องของเงินทั้งนั้น อืมมันก็เป็นเรื่องของเงินของทองนะคะ ก็แน่นอนว่าจัดคอนเสิร์ตมันก็ต้องมีคนเข้ามาดูใช่ไหมแล้วก็ต้องมีสิ่งดึงดูดใจอยู่แล้ว เพราะว่าตั๋วก็แพงด้วยอะไรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจ แล้วก็มันก็เป็นช่วงเวลาดีๆ เจ้ารู้ซือเองตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์เรื่องไหนนะคะ ก็ก็คือมีตารางที่ยังคงสามารถจะมาร่วมงานได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาก็รู้จักกันมิตรภาพก็เป็นเพื่อนกันนะคะ แถมพูดภาษาเสฉวนเนาะ <laughs> ได้ด้วยนะคะทั้งคู่เลยนะคะ ก็ถือได้ว่าสนิทกันในระดับหนึ่งทีเดียวค่ะ ก็จริงๆแล้วเนาะก็ไม่น่าจะคิดมากเลยนะคะ เออมันก็มีความอ่อนไหวอยู่ในเรื่องของโลกออนไลน์นะคะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆคิดเห็นเป็นประการใดนะคะ ส่วนพวกเราที่ไม่ได้แบบเอออิงคู่จิ้นอะไรมากนัก พวกเราก็กรี๊ดเลยนะคะ เพราะว่าก็เป็นดาราที่พวกเราชื่นชอบเนาะ เพราะเขาได้มาอยู่บนเวทีเดียวกัน ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ร้องเพลงคู่กันบ้างไหมนะคะ จะมีการแสดงคู่กันไหมอะไรไหมก็ต้องรอลุ้นในวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ